ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านช่องพลายเสาห้านะครับผม วันนี้เราก็มาเช่นเคยนะครับ กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพราะว่า อากาศมันร้อนนะผมอยู่ใน ภูเก็ตนะครับผม แล้วก็ พา น้องช้างนะครับผมมาเล่นน้ำ อยู่ตรงบ่อนะครับผม ของอ่าเขาเรียกในหัวส่วนอ่าเป็นที่ของในหัวนะครับผม บ่อที่ เราให้น้องช้างลงมาเล่นนะครับผมจะเป็นอ่าน้ำกร่อยนะครับผม จะอยู่ติดกับทะเลนะครับผมก็ บรรยากาศก็อากาศมันร้อน <laughs> แล้วก็พามาเล่นนะครับผม ให้น้องแบบคลายร้อนนะครับ ก็ อยู่นี่จะอากาศร้อน ถ้าไม่ร้อนก็ฝนตกมีสองอย่างนะครับผม นั่งลงเลยนั่งลงโอ้ย นี่นะครับผม นั่งลงมวย เบียดมวย เบียดไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ย นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลง ลงมวย นั่งลงอยู่ดินั่งลง เราจะได้นะผมพาน้องอ่ากลับไปที่พักนั่งลง รูปเย็บ รูปลงเห็นไหม พี่พลอยจะห่วงเสาห้ามากนะผม รูปลงเห็นไหมรูปลงเว้ย รูปเย็บ รูปลง ลอย เห็นไหมลอย รูปเย็บ รูปลงเห็นไหม เสาห้านอนเฉยรูปลงเว้ยเห็นไหม ลอย รูปลง รูปเย็บเห็นไหมรูปเย็บรูปลง รูปลง รูปเย็บ นี่ครับผมเสาห้าจะเล่นก่อนนะผมรูปเย็บมั้ยรูป รูป รูปเย็บ รูปลงเห็นไหม นั่งลง ตดด้วยนั่งลงมวยเห็นไหม รูปเย็บ รูปลง มวย รับลงเลยรับลง รับลง รับลงมวยอี อี รับลง สั่งเสาห้า <laughs> พี่พลอยสั่งพี่พลอยเสาห้านอนเฉยนะครับผม ดูนะครับผม น้ำจะเย็นมากนะผมเป็นแบบอ่า เขาเรียกอะไรในป่านะครับผม พื้นที่นะผมก็จะอยู่ติดกับในป่านะผมก็เหมือนแบบ ป่าบ้านเรานะครับผมเพียงแต่อ่าจะเป็นน้ำกร่อยนะผมไม่ใช่น้ำจืดบ้านเรานะครับผม เชิงจะไม่ไม่ไม่แบบไหน ควานก็พูดไม่ถูกนะรับลงเร็ว รับลงเร็วรับลง รูปเย็บ รูปลง รูปมวยเห็นไหมรับลง เราก็จะผูกเชือกกับเสาห้าดูเชือกเสาห้าผม <laughs> เหมือนเหมือนเชือกอ่าผูกวัวนะผม <laughs> เพราะว่าควาน จะ ใช้กระจับนะผมที่ว่าเวลาน้องอ่า สุดสุดเชือกนะผมจะมีอ่าเหมือนแบบกระจับนะผม เราก็ถ้าผูกโซ่ไม่ได้ผมจะเล่นงาเยอะอ่าใส่งานะผม ควานก็เอาเชือกนะผม เพราะว่าเรามาดูตลอด เราไม่ได้ว่าอ่ามาผูกน้องแล้วเรา มาผูกน้องแล้วเราไม่ได้มาดูนะผมเรามาดูตลอดนะครับผม เรากลัวก็อ่าชาวต่างชาติเยอะนะผมอาจจะ ผ่านมาเห็นน้องช้างเข้าไปจับเข้าไปเล่นประมาณนี้ เราก็กลัวไม่อยากให้เกิดปัญหานะครับผมกลุ่มแย่ไหมกลุ่มลงรับลงเร็วรับลงห้วย รับลงเฮ้ย ควานก็นะผมใส่ใจทั้ง สองเชือกนะผมพูดจริงนะผม ควานเองไม่ใช่ว่าอ่ารัก อ่าเฉพาะเสาห้านะผม พี่พลอยควานก็รู้นะผมดูนะ พี่พลอยของเรานะผม ควานก็รักนะผมที่ ในความที่ว่าเราอ่า ชอบนะผมชอบช้างแต่เด็กนะผม เพราะว่าเขาก็เปรียบเหมือนเหมือนคนในครอบครัวของเรานะผม เป็นพี่เป็นน้องนะผมไม่ใช่ว่า อ่าช้างเรานะผมอ่าเรารับผิดชอบเชือกเดียวเราไม่สนใจที่อ่าอยู่ด้วยกันนะผม เพราะว่าควานก็ มันเป็นยังไงผม เหมือนครอบครัวเดียวกันนะผม ถึงเป็นอ่า ของ อ่ามรดกนะผมของตระกูลนะผมที่ ต่อกันมานะผม ควานก็รักเหมือนกันนะผม นี่ผมควานก็ เห็น นะผมอากาศมันร้อนก็พามาสองเชือกนะผมควานคนเดียวนะผม แล้วก็อยากจะให้มาเล่นด้วยกันกินด้วยกัน นะผมมีความสุขด้วยกันนะผม มันเป็นที่อะไรนะผม มองดูแล้ว ไม่เบื่อนะผมในความคิดของผมนะผม เวลาน้องกินหญ้าหรือเล่นน้ำอย่างนี้นะผมมันเป็นความสุข ที่เรา อ่า ไม่มีราคาอะไรมากนะผม แต่สำหรับขวัญผม มีความสุขมากนะผม ที่ได้ดูได้เห็นแล้วก็ น้องกินหญ้าหรือ เล่น น้ำประมาณนี้นะผม เพราะว่าขวัญจะสังเกตดูแต่ละเชือกนะผมว่า ถ้าไม่สบายหรือว่าเป็นยังไงขวัญก็จะดูนะผม นิสัย เวลาน้องนะผมสบายจะเป็นแบบไหนไม่สบายเป็นแบบไหนนะผม อาการก็จะแตกต่างกันไปนะผม กับขวัญเองนะครับผม ขวัญเองก็ ไม่เก่งเรื่องการเลี้ยงช้างนะครับผมแต่ใจรักนะผม อาศัยที่ว่า เหมือน นะผมของ อ่าตระกูลนะผมสืบทอดกันมานะผม สู่รุ่นสู่รุ่นนะผม ควานก็จะได้สืบต่อนะผม สู่ลูกของควานเองนะผม ไม่รู้ว่าลูกของควานจะชอบช้างเหมือนควานชอบหรือเปล่านะผมอันนี้เราก็ไม่รู้นะผมเพราะว่า ลูกของควานยังเด็กอยู่นะผม อันนี้นะผม เพราะบางครั้งก็อากาศมันร้อนก็นะผมช้างจะ ค่อนข้างจะหงุดหงิดนะผมถ้าอากาศร้อนมากนะผม จริงๆนะผม ควานสังเกตดูนะผม อันนี้ก็เป็นความคิดของควานเองนะผม <laughs> ควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม เยอะๆมามามา มามา ก็นะผมฝากคลิปนี้ด้วยผมวิดีโอนี้นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมคอมเมนต์ให้กับเราได้นะผมกดติดตามด้วยนะครับผมท่านใดที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ ควานก็จะได้พาน้องนะผมเดินไปเรื่อยๆนะผมกินหญ้าไปเรื่อยนะผม เพราะว่า เวลาควานอัพอัปโหลดวิดีโอลงนะผมช้ามากนะผมอาจจะช้านะผมเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะผม นี่นะผมสำหรับควานนี้ผม ก็ฝาก ช่องเล็กนะผม แล้วก็เดือนหน้าผมจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเสาห้านะผมก็ฝากทุกท่านนะผม อ่าอวยพรให้กับเสาห้านะผมของเรานะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ